สวัสดีครับวันนี้อาจารย์แป้น พาเพื่อนๆเกษตรกร มาเยี่ยมชมสวนมะม่วงนะครับ ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ส่วนสวนจะอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปทำความรู้จักเจ้าของสวนกันนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เชิญแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ สุภักษรอินภูษา
สวนอยู่ที่ไหน
สวนอยู่ที่บ้านชำบอนค่ะ
บ้านชำพร
หรือบางคนก็เรียกบ้านนายซางจะได้รู้จักกันอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์เราค่ะ
อ๋อ มีสองชื่อ
ค่ะ
ทีนี้เป็นสวนมะม่วง อะไรพันธุ์อะไรน้ำดอกไม้เนาะ
น้ำดอกไม้สีทองค่ะ
อ๋อน้ำดอกไม้โอ้สีทองด้วยส่งออกเลย
ค่ะ
ส่งออกได้ด้วย
<laughs>
ทีนี้ ตอนนี้ก็กำลังมะม่วงกำลังแทงช่อเนาะ
ค่ะกำลังออกช่อออกดอก
อ๋อทีนี้ ใช้ RD 2551
ค่ะ นี่ตัวนี้เลย
ใช้ตัวนี้ตัว RD 2551อันนี้ใช้มานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
อ๋อใช้มานานแล้ว
ประมาณ 2 ปีกว่าๆแล้ว
อ๋อ 2 ปีกว่าๆนี่ใช้แล้วก็ติดใจ
ติดใจ
ติดใจ ให้ผลผลิต มากมายเนาะ
<laughs> ค่ะ
ผลผลิตมากมาย
ดกลูกดกดี
ลูกดกดีและติดช่อแล้วเป็นไง
ติดช่อเนี่ย
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
ขนาดเขย่ายังไม่ร่วงเนี่ย
ยังไม่ร่วงเลย
ขนาด
เนี่ยกำลังออกลูกติดลูกละเนี่ย ลูกเท่าหัวไม่ขีดละ
ตอนนี้กำลังติด
ค่ะ
อยู่ตอนนี้กำลังเข้าหัวไม่ขีดแล้วเนาะอันนี้ แสดงว่าอาดีนี่ได้ผลดี
ได้ผลได้ผลได้ผล
แล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรา
ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะทางรัฐบาลนะเขาก็รณรงค์ให้เป็นเกษตรอินทรีย์คือให้ปลอดสารเคมี
ค่ะ
ทีนี้พอดีทางสวนก็มาเจออาดี
ค่ะ
2551ก็ใช้มาประมาณ2 ปี
2 ปีกว่าแล้วจะ3
ก็เลยติดใจ
ปีแล้ว
เกือบ 3 ปีแล้วก็เลยติดใจเอามาใช้กับสวนมะม่วง
ค่ะ
เป็นน้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง
แล้วที่สวนนี้ได้ข่าวว่าใช้เปิดตาดอกด้วยใช่ไหมครับ
เปิดตาดอกค่ะ
อ๋อเปิดตาดอกด้วยทีนี้มันก็ทำให้เราลดต้นทุน
ค่ะลดต้นทุนแต่
ใช่ไหม ไอยาที่เปิดตาดอกมันก็แพงใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ที่เราเปิดตาดอกเนี่ยเราใช้ในอัตราส่วนยังไง
10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะฉีดพ่นค่ะ
อ๋อ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่น
ค่ะ ฉีดพ่น
บ่อยไหม
บ่อยบ่อยบ่อย
อ๋อฉีดบ่อยๆ
ค่ะ ไม่ไอ้นั่นก็เปิดตาดอกก็แค่หนเดียว
อ๋อฉีดตาดอก
ค่ะ
หนเดียวเปิดตาดอกหนเดียว
หนเดียว ค่ะ
แต่ที่บำรุงต้นอะไรนี่ฉีดบ่อย
บ่อย
อาทิตย์ละ1 ครั้ง
อาทิตย์ละ1 ครั้ง
และอัตราส่วนการใช้ล่ะ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
อ๋ออัตราส่วนการใช้เวลาเราฉีดพ่นบำรุงเนี่ยเนาะ
ค่ะ
คือ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอัตราส่วนที่ถูกต้องเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องใส่เยอะยาเขาดี
อย่าอ๋อของเขาดี
<laughs> ของเขาดีจริง
เกษตรกรยืนยันว่าของเขาดีไม่ต้องใช้เยอะ
<laughs>
ทีนี้ปีนี้ก็ ทุกครั้งก็ติดอย่างนี้ไหม
ติดค่ะ
อ๋อติดอย่างนี้ที่ตั้งแต่ใช้อาดีมาเนี่ย
ค่ะตั้งแต่ใช้ไอดีมาก็ติดลูกดกดี
ติด แล้วไม่ร่วง
ไม่ร่วงไม่ร่วง
ไม่มีร่วงก่อนหน้าที่จะมาเจออาดีก็ร่วงบ้างอะไรอย่างนี้นะแต่พอเจออาดีนี่ไม่ร่วงเลย
ร่วงมั่งค่ะลูกไม่ค่อยจับเป็นไม่ร่วง
นี่แสดงว่าอาดี2551ของเราได้ผลดีเนาะ
ได้ผลค่ะถึง
แล้วเอาไปใช้กับอย่างอื่นอีกไหม
อย่างอื่นก็มีจะเป็นยางพารา
เป็นยางพาราใช้แล้วเป็นไง
ค่ะ ใช้ก็ดีน้ำยางดี
น้ำยางดี
น้ำยางข้น มันยังไงล่ะ น้ำยางข้นดีแล้วก็มีคล้ายๆเป็นแป้งมันเยอะอ่ะมันจะไม่เป็นน้ำนะเวลานั้นมันก็จับตัวแข็งดี
แล้วหน้ายางอะไรดีไหม
หน้ายางนุ่มดีค่ะ
หน้ายางนุ่มดี
ค่ะ
แล้วเรากรีดแต่ละครั้งนี่กี่มีดถึงเต็มถ้วยอ่ะ
บางต้นก็2 มีด
อ๋อ2 มีดเต็มถ้วยเลย
2 มีดเต็มถ้วยบางต้นก็3 มีด
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่
6 วันก็ได้ขายแล้ว
อ๋อ6 วันได้ขาย
ขายแล้ว
กรีดครั้งนึงนี่คือ6 วัน
ค่ะ
6 วันได้ขาย
6 วันได้ขาย
อันนี้ถ้าจะให้เกษตรกรเนี่ยยืนยันในการใช้อาดีของเราเนี่ย จะยืนยันได้ไหมใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะ
ยืนยันได้ ดี ดีค่ะยืนยันเลยว่าของเขาดีจริงๆค่ะ
ใช้แล้วดีจริงๆที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราเนาะ
<laughs> ค่ะเนี่ย
ใช้แล้วปลอดภัย
ค่ะปลอดภัย
เวลาเราฉีดพ่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาปิดปากปิดจมูก
ไม่ต้องปิดค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสารชีวภาพ
สารชีวภาพใช้แล้วสบายใจ
ใช้แล้วสบายใจ
ไม่ต้องไป
ใช้
วุ่นวายปิดปกปิดหน้ากลัวนู่นนี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องมากังวลเนาะ
ค่ะไม่ต้องมากังวล
ทีนี้ก็เกษตรกรก็ยืนยันให้เราแล้วว่าอาดี2551ใช้แล้วดีจริง
ค่ะดีจริง
เนาะ แล้วจะบอกต่อคนอื่นไหม
บ
บอกต่อคนอื่นด้วย
อกค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีเกษตรกรท่านอื่นจะมาเยี่ยมชมสวนยินดีให้มาไหมครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อย่างนั้นบอกเบอร์เลยครับ
ยินดีให้คำปรึกษานะคะเบอร์ไอ096ค่ะ953 2427ค่ะ
ก็เกษตรกรท่านใดจะมาเยี่ยมชมสวนน้ำดอกไม้สีทองที่บ้านชำบอนก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้นะครับของเบอร์ของน้องไอซ์นะครับ และเกษตรกร ท่านใดที่อยู่ในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ สนใจโปรตีนอะมิโน RD 2551 ติดต่อมาที่เบอร์ 0854823305 อาจารย์แป้นครับ และขอย้ำในอัตราส่วนการใช้ของ RD 2551 อีกครั้งหนึ่ง คืออัตราส่วนการใช้ 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ 7 วัน ทีนี้ถ้าน้ำ200 ลิตรก็ใช้50 ซีซี ฉีดพ่นประมาณครั้งละ7 วันเหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ดีค่ะ